ห้องรกพื้นที่ก็น้อย ผมอยากใช้ green screen
สวัสดีค่ะทุกคนจะมาแต่งหน้าโชว์สวยเลิศค่ะ คุณหน้าโทรมา สวัสดีครับพอดีเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมา
คุณชอบดาราเกาหลีครับ
ครับ ประชุมด่วนอ่ะแต่ไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยทำไงดีคะ
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปแค่เพื่อนเลือกใช้ Chairmount Green Screen ตัวนี้เลย เป็นไง เป็นฉากเขียวแบบติดเก้าอี้ใช้สะดวกพกพาง่ายมากเลยครับผมสามารถสวมกับเก้าอี้ได้เลยใช้ง่ายไม่เปลืองพื้นที่ไม่เปลืองเวลาเพียงแค่กาง เพียงแค่กางสวมเซ็ตก็เสร็จแล้วครับมีตีนตุ๊กแกสามารถปรับขนาดยึดเกาะกับเก้าอี้ได้นะครับโดยวัสดุเนี่ยทำมาจากผ้าร่มมีความทนทานและน้ำหนักเบาโดยฉากเนี่ยมีลักษณะเป็นวงกลมครับพับเก็บได้ง่ายๆนะครับและมีกระเป๋าสำหรับเก็บมาให้สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกอีกครับโดยมีสองขนาดด้วยกันนะครับฉากที่มีขนาดหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรเมื่อพับเก็บแล้วจะเหลือเพียงสี่สิบเซนติเมตรโดยราคาจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับฉากที่มีขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนติเมตรเนี่ยเมื่อพับเก็บแล้วจะเหลือเพียงห้าสิบเซนติเมตรนะครับโดยราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาททั้งหมดนี้สามารถเลือกซื้อได้ที่ aiman shop เปิดทุกวันนะครับและก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่ออัปเดตอุปกรณ์ที่น่าสนใจใหม่ๆได้ที่ YouTube ช่อง aiman Studio สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ